สำหรับท่านที่ไม่สะดวกสมัครสมาชิกด้วยตัวเอง ทางทีมงาน Admin มีช่องทางด่วนพิเศษ ท่านสามารถส่งข้อมูลให้ทีมงาน Admin ทำการสมัครสมาชิก และออกรหัสให้ โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ที่ทางทีมงานส่งไปให้ เมื่อคลิกแล้วท่านจะเจอแบบฟอร์มหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ท่านกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะคะ เริ่มจากช่องแรกเลยค่ะ ใส่ชื่อและนามสกุลของท่านลงไปค่ะ ต่อมาก็กรอกอีเมลของท่านนะคะ เบอร์โทรศัพท์ สิบ หลักนะคะ ธุรกิจและอาชีพ ให้ท่านกรอกเกี่ยวกับธุรกิจของท่านนะคะ หรือกิจการของท่านนะคะ ว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ ลิงก์ผู้แนะนำ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ ให้ท่านใส่ลิงก์ของผู้ที่แนะนำท่าน หรือลิงก์ของเพื่อนของท่านนะคะ ใส่รูปถ่ายส่วนตัว โดยการกดปุ่มเพิ่มไฟล์ จากนั้นกดเลือกไฟล์จากอุปกรณ์ค่ะ เลือกภาพที่ท่านต้องการนำมาใส่ กดเลือกภาพที่ท่านต้องการ จากนั้นกดอัปโหลดค่ะ ในส่วนของบัตรประชาชน ก็ทำเช่นเดียวกับการใส่รูปถ่ายส่วนตัวนะคะ สลิปโอนเงิน จะเป็นการส่งหลักฐานการโอนเงินในการสมัครสมาชิก แต่หากท่านสมัครสมาชิกแบบ Life Member หรือการสมัครแบบฟรีนะคะ ก็ให้ใส่รูปหน้าสมุดธนาคารลงไปแทนค่ะ ช่องสุดท้าย รูปถ่ายเกี่ยวกับธุรกิจหรือสินค้าของท่าน ตรงนี้ให้ท่านใส่รูปที่เกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของท่านลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้ท่านตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องให้เรียบร้อย และกดส่งค่ะ แคปหน้าจอนี้ส่งมาแจ้ง Admin ที่ ไลน์ at barterkub ค่ะ จากนั้นรอ Admin ดำเนินการสมัครสมาชิก และอนุมัติรหัสกลับไปให้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ